หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง ท่านผู้ชมของแท้นะท่านผู้ชม นี่ของแท้ตั้งได้นะท่านผู้ชม คาบกุท่านคาบ ซานเรือ เนื้อซานเรือท่านผู้ชม มองเห็นชัดเจน สาย Jamlong 062 636 3451 แขนซ้ายจะสูงกว่าแขนขวาท่านผู้ชม ชัดเจน สวย คมชัด สาย Jamlong 062 636 3451 สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ